ใครไม่ค่อยกล้าสบตาคนบ้างยกมือ โอเค สาเหตุก็อย่างที่ครูบอก บางทีเราคิดเยอะไปบางครั้งอะเราโตมาในสังคมที่ generation หนึ่งเขาบอกว่าการมองตาเป็นอะไรที่หยาบคาย นะบาง generation เขาก็เลยให้หลบตา แต่กลายเป็นวันนี้ไม่มองตาหยาบคายไปแล้ว วันนี้ต้องมองแต่มองเท่าไหร่ล่ะที่เรียกว่าไม่หยาบคาย ให้ดูนะคะ ถ้าคุณขึ้นพูดเป็น Public ให้มองประมาณ 2 3 ไม่เกิน 5 ถ้าคุณมองเขาเรียกว่าเป็นการ look lock talk คือมองล็อกตาแล้วพูด แล้วก็ย้าย มองพูด มองพูด เราจะไม่เปลี่ยนรัวนะบางคนมองแบบรัวเลย เช่น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ครูเงาะนะคะ ก็จะมาพูดเรื่อง เหมือนมิจฉาชีพไหมคะ ลอกแหลกลอกแหลกลอกแหลกแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมองแล้วส่งตาลงไปหาคนคนนั้น พอให้เราเห็นว่าใครแล้วย้าย นะคะ ลองสังเกตเวลาครูเงาะสอนดู จะอยู่ไม่เกินของครูเงาะอยู่ประมาณ2ถึง3วิ เวลาที่ครูเงาะย้ายครูเงาะจะมองจนเห็นหน้าว่าครูเงาะคุยกับใคร แล้วครูเงาะก็ย้ายใหม่ เพราะอะไร อย่ามองนานเกินไป เพราะถ้าสมมุติว่าครูเงาะมองคนใดคนหนึ่งนานเกินไป เป็นไงคะ วันนี้นะคะ วันนี้สิ่งที่ครูเงาะจะสอนนะคะ มันก็เป็นเรื่องนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ รู้สึกไงคะ เราเคยเป็นแม้นั่งเรียนแล้วมีคนมองวิทยากรมองเราคนเดียวอะ แล้วเรารู้สึกไงคะ มวนท้องมาก มวนท้องมาก เกร็ง หายใจไม่ทั่วท้อง ถูกไหมคะ นั่นคือสภาวะที่ คนกระจายสายตาไม่เป็น กระจายไม่เป็น เพราะเขาจะมองอยู่2จุด จุดที่1 เขาจะมองคนที่เป็น authority คือคนที่มีอำนาจ proof เขา เช่นเมื่อเช้าทุกคนขึ้นไปร้อยละร้อยมองครูเงาะคนเดียว คือคนนี้คือคน proof ฉัน ฉันเลยมองคนนี้ ถูกไหมคะ กับอีกประเภทหนึ่งคือ ฉันกลัวคนนี้ แต่คนนี้ยิ้มให้ฉัน จุดปลอดภัย ฉันจะมองแค่จุดปลอดภัยของฉัน ซึ่งอันนี้ไม่ได้เลย เพราะถ้าคุณเอาสายตาออกจากใคร คนที่เหลือเขาจะเอาสายตาออกจากคุณ เพราะว่าเหมือน feeling เลย คุณไม่แคร์ฉัน ฉันไม่แคร์คุณ มันง่ายๆแค่นี้ ธรรมชาติของมนุษย์มันจะเป็นเขาเรียกว่า self defensive อยู่แล้ว คือปกป้องตัวเองจากภัย ดังนั้นพอเวลาที่เราไม่กล้ามองตาคน เขาจะชอบเราไหม หาเรื่องเราหรือเปล่า มันจะคิดอยู่แค่นี้ ถ้าพวกสายไฟจะคิดว่าเขาหาเรื่อง ถ้าเป็นพวกสายขี้กลัวจะคิดว่าเขาไม่ชอบเรา แค่นั้นเลยค่ะ วนอยู่แค่นี้ ซึ่งครูเงาะเป็นสายไฟเหมือนกันครูเข้าใจ